คุณเคยกลับบ้านแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างไม่เหมือนเดิมหรือไม่ ประตูปิดสนิทแต่เสียงฝีเท้ากลับทำให้หัวใจคุณเต้นแรง เพียงก้าวเข้าบ้านฉันโดนตบหน้าฉาด คำพูดของเขาทำให้ฉันช็อกมึงกล้าให้ทั้งบ้านต้องรอเหรอวะ คืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป คุณจะได้เห็นความลับความกลัวและความจริงที่แฝงอยู่ในบ้านนี้ ติดตามจนวินาทีสุดท้ายคุณอาจไม่เชื่อสิ่งที่เห็น เพิ่งเลิกงานกลับถึงบ้านฉันโดนผัวตบหน้าฉาดและตะโกนด่าใส่ว่ามึงกล้าให้ทั้งบ้านต้องรอเหรอวะ ประตูเหล็กขึ้นสนิมปิดดังปึง เสียงสะท้อนในบ้านแคบเหมือนตอกย้ำความเงียบ กลิ่นข้าวเย็นที่ไม่ติดก้นหม้อคลุ้งในอากาศ ไฟนีออนกระพริบถี่เหมือนหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ฝ่าเท้าฉันยังเปียกจากฝนข้างนอก พื้นกระเบื้องเย็นเฉียบจนชาราวกับน้ำแข็ง ทันทีที่ฉันวางกระเป๋า มือหนักก็ฟาดเข้าที่แก้มอย่างไม่ทันตั้งตัว เสียงดังฉาด โลกทั้งใบเอียงไปด้านหนึ่ง รสเลือดขมขึ้นมาที่ลิ้น หูอื้อเหมือนมีคลื่นซัดอยู่ข้างใน คำด่ากระแทกใส่หน้า ลมหายใจเขาเหม็นเหล้าผสมกลิ่นควันบุหรี่ ฉันมองเห็นเขาเป็นเงาดำใหญ่ บังแสงไฟจนห้องมืดลง นาฬิกาบนผนังเดินช้าผิดปกติ เข็มวินาทีขยับเหมือนลากโซ่ เด็กในห้องนอนเงียบกริบ ความเงียบนั้นกดทับอกฉันจนหายใจไม่ออก มือฉันสั่น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ที่ลำคอ เสียงฝนยังตกไม่หยุดนอกหน้าต่าง หยดน้ำกระแทกหลังคาเหมือนเสียงนับถอยหลัง เขาก้าวเข้ามาใกล้ พื้นสั่นตามน้ำหนักเท้า เงาของเขาทาบลงบนตัวฉัน ใหญ่และหนาทึบเหมือนกรงขัง ฉันได้กลิ่นสนิมจากลูกบิดประตู ผสมกลิ่นเหงื่อและความโกรธ ลมหายใจเขาอยู่ใกล้ใบหู อุ่นและกดดันจนผิวหนังขนลุก มือที่เคยอุ้มลูก กำแน่นเหมือนพร้อมจะทำร้ายอีกครั้ง เสียงจานในครัวสั่นไหว เหมือนรู้ชะตาของตัวเอง ไฟในห้องดับวูบหนึ่งวินาที ความมืดกลืนทุกอย่าง เมื่อแสงกลับมา สายตาเขาไม่เหมือนเดิม รอยยิ้มบางเฉียบปรากฏ เย็นและว่างเปล่า ฉันถอยหลังชนโต๊ะ ขอบไม้กดเข้าที่หลังจนเจ็บ หัวใจฉันเต้นแรงกว่าเดิม เหมือนพยายามหนีออกจากร่าง เสียงนาฬิกายังคงเดิน แต่เวลาของฉันเหมือนหยุดค้าง มือเขายกขึ้นช้าๆ เงามือทาบลงบนผนัง ฉันได้ยินเสียงตัวเองกลืนลมหายใจ เสียงเล็กจนแทบไม่มีอยู่ ความเงียบขยายตัว อัดแน่นจนห้องแทบแตกออก เงามือยังค้างอยู่บนผนัง นิ่งช้าเหมือนกำลังตัดสินใจ ฉันมองเห็นเส้นเลือดปูดบนข้อมือเขา เต้นแรงตามอารมณ์ที่เดือดพล่าน เสียงหายใจของเขาหนักและสั้น เหมือนสัตว์ที่ถูกขังในกรงแคบ กลิ่นเหงื่อคาวผสมควันบุหรี่ยิ่งชัด ลอยปะทะจมูกจนแสบ ฉันขยับเท้าเพียงนิด กระเบื้องส่งเสียงเอียดเบาๆ สายตาเขาหันมาทันที แววตาแข็งกร้าวเหมือนใบมีด มือที่ยกค้างเปลี่ยนทิศ ชี้มาที่นาฬิกาบนผนัง เข็มยังคงเดิน แต่เสียงติ๊กดังเหมือนค้อนทุบหัว คำพูดหลุดจากปากเขาเป็นเสียงต่ำ เย็นและช้า ฉันฟังไม่หมดทุกคำ เพราะเสียงหัวใจตัวเองดังกลบทุกอย่าง ในมุมห้อง พัดลมเก่าหมุนช้าอย่างเหนื่อยล้า ลมอุ่นพัดผ่านหน้า แต่ฉันกลับรู้สึกหนาว เสื้อทำงานที่ยังเปียกฝน แนบติดผิวจนระคาย มือฉันเอื้อมไปแตะกำแพง ผิวปูนหยาบขูดฝ่ามือจนแสบ ภาพในอดีตแล่นวาบ วันที่บ้านนี้เคยมีเสียงหัวเราะ เสียงฝนข้างนอกดังขึ้น เหมือนโลกภายนอกไม่รับรู้สิ่งที่เกิด เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว ระยะห่างหายไปจนแทบไม่มี ฉันได้ยินเสียงฟันเขากระทบกัน กรอดเบาๆ ลมหายใจร้อนรดแก้มที่ยังชา ความเจ็บเริ่มแผ่กระจายชัดขึ้น รสเลือดยังไม่จาง ขมติดปลายลิ้น มือเขาเลื่อนมาจับคางฉัน นิ้วแข็งกดจนเผลอสะดุ้ง ผิวหนังบริเวณนั้นร้อนเผา เหมือนถูกไฟลน ฉันมองเห็นตัวเองสะท้อนในดวงตาเขา เล็กและสั่นไหว เสียงเด็กขยับตัวในห้องข้างๆ แผ่วจนแทบไม่รู้สึก แต่หัวใจฉันกระตุกแรง ความกลัวพุ่งขึ้นมาจุกอก เขาหยุดนิ่งชั่วครู่ เหมือนกำลังฟังบางอย่าง มือที่จับคางแน่นขึ้น เล็บกดลงจนเจ็บ ฉันได้ยินเสียงผ้าขาดเบาๆ จากเสื้อที่ถูกดึง พัดลมหยุดหมุนทันที ความร้อนอบอ้าวปกคลุมห้อง เหงื่อไหลลงตามขมับ แสบตาจนต้องกระพริบ แสงไฟสะท้อนพื้น สั่นไหวเหมือนภาพในฝันร้าย เสียงฝนเริ่มซา ความเงียบกลับมาหนักกว่าเดิม เขาก้มลงใกล้หน้า เงาหน้าทับลงมาจนมืด ลมหายใจเขาชิดจนได้ยินเสียงในอก ดังและไม่สม่ำเสมอ ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันรอบตัว เหมือนผนังทั้งสี่ด้านขยับเข้ามา พื้นใต้เท้าราวกับไม่มั่นคง โลกเริ่มโคลงเพลงอีกครั้ง มือเขายังคงจับแน่น ไม่ปล่อย และนาฬิกาบนผนัง ยังเดินต่อไปอย่างไม่สนใจชะตาของใครเลย เสียงนาฬิกายังดังสม่ำเสมอ ติ๊กติ๊ก เหมือนตอกย้ำว่าคืนนี้ยังไม่จบ มือเขายังจับแน่น แรงกดทำให้ขากรรไกรชา ฉันได้กลิ่นน้ำมันผมราคาถูก ผสมกลิ่นเหงื่อที่อับชื้น ไฟในห้องส่องเงาเราไปบนผนัง เงานั้นบิดเบี้ยวราวกับสัตว์ประหลาด หัวใจฉันเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บ เหมือนมีใครกำบีบจากด้านใน เสียงไม้ลั่นใต้เท้าเขา พื้นบ้านเก่ารับน้ำหนักไม่ไหว เขาขยับตัว แรงบีบเพิ่มขึ้นอีกนิด ลมหายใจฉันเริ่มสั้น อากาศในห้องเหมือนลดน้อยลง ในครัว หม้อที่ลืมปิดไฟส่งกลิ่นไม่แรงขึ้น ควันบางลอยผ่านช่องประตู แสบตาจนต้องหลับแน่น มือฉันพยายามดันอกเขา แต่แขนกลับไร้เรี่ยวแรง กล้ามเนื้อแข็งตึง เหมือนถูกแช่แข็ง เสียงฝีเท้าเด็กดังเบาๆจากห้องนอน แผ่วและลังเล ร่างเขาชะงักเล็กน้อย แต่สายตายังไม่ละจากฉัน นิ้วที่คางขยับขึ้น กดใต้แก้มที่บวม ความเจ็บแล่นขึ้นสมอง ภาพในสายตาพร่า ฉันได้ยินเสียงตัวเองครางเบาๆ เสียงนั้นสั่นและแตก เขาหัวเราะในลำคอ เสียงต่ำและแห้ง ลมหายใจร้อนพ่นใส่หน้า เหมือนเตาไฟที่เปิดทิ้งไว้ ผิวหนังฉันขนลุก ทั้งที่อากาศอบอ้าว แสงไฟกระทบหยดเหงื่อบนหน้าผากเขา สะท้อนวาวเหมือนโลหะ นาฬิกายังคงเดิน เข็มวินาทีไม่เคยหยุด เสียงฝนกลับมาตกอีกครั้ง แรงกว่าเดิม น้ำไหลผ่านราง เสียงดังสู้เหมือนกลบทุกอย่าง มือเขาเลื่อนลงจากคาง ผ่านลำคออย่างช้า นิ้วเย็นเฉียบ ตัดกับผิวที่ร้อนเผา ฉันกลืนลมหายใจ ลำคอฝืดเหมือนมีทราย ผนังด้านหลังเย็นและแข็ง กดหลังฉันจนปวด เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ ช่องว่างหายไปหมด เงาของเขาคลุมร่างฉันทั้งตัว เหมือนกลางคืนที่ไม่มีดาว เสียงจานในตู้สั่นอีกครั้ง กระทบกันเบาๆ เด็กเงียบลง ความเงียบนั้นยิ่งทำให้ใจหวิว เขากระซิบอะไรบางอย่าง เสียงต่ำจนแทบไม่ใช่คำพูด ฉันฟังไม่ออก แต่รู้สึกถึงความหมายที่เย็นชา มือเขายังคงกด ไม่เร่งไม่ผ่อน เหมือนกำลังยืดเวลา ให้ความกลัวซึมลึกขึ้น ลมหายใจฉันเริ่มสั่น อกขยับแรงและถี่ ไฟในห้องส่องวูบวาบ หลอดเก่ากำลังจะขาด เสียงไฟดังแปะ แสงหรี่ลงชั่วครู่ ความมืดครึ่งหนึ่งปกคลุม อีกครึ่งยังสว่างพร่า ฉันรู้สึกถึงหยดเหงื่อไหลลงหลัง เย็นจนสะดุ้ง มือเขายังอยู่ตรงนั้น ไม่ยอมปล่อย และนาฬิกาบนผนัง ยังคงเดินต่อไปไม่หยุด เสียงติ๊กของนาฬิกาดังชัดขึ้น เหมือนห้องทั้งห้องเหลือเพียงเสียงนั้น แสงไฟครึ่งหนึ่งส่องหน้าเขา อีกครึ่งจมอยู่ในเงามืด ดวงตาเขานิ่ง นิ่งจนฉันไม่เห็นความรู้สึกใด มือที่กดอยู่ไม่สั่น หนักแน่นเหมือนตั้งใจ ฉันพยายามหายใจลึก อากาศกลับติดคอ กลิ่นควันจากครัวลอยเข้ามาอีกครั้ง ผสมกับกลิ่นฝนที่ซึมผ่านหน้าต่าง ผ้าม่านเปียกชื้น ขยับไหวตามลม เสียงน้ำหยดจากเพดาน ดังแปะลงบนพื้น ฉันรู้สึกได้ถึงความเย็นจากหยดนั้น แม้จะไม่โดนตัว เขาเอียงหัวเล็กน้อย เหมือนกำลังพิจารณาอะไรบางอย่าง นิ้วมือขยับ แรงกดเปลี่ยนตำแหน่ง ความเจ็บแล่นวาบ ขาข้างหนึ่งอ่อนแรง โต๊ะข้างหลังฉันสั่น ของบนโต๊ะกระทบกันเบาๆ แก้วน้ำกลิ้ง หยุดตรงขอบ เสียงเด็กไอเบาๆจากอีกห้อง เสียงนั้นเหมือนมีดบาง ฉันเห็นไหล่เขาเกร็ง แต่มือยังไม่คลาย ลมหายใจเขาลึกขึ้น ช้าและหนัก กล้ามเนื้อแขนแข็งเหมือนหิน กดดันจนฉันต้องเงยหน้า เพดานบ้านมีรอยร้าว เส้นยาวเหมือนแผลเก่า แสงไฟสะท้อนรอยนั้น ทำให้มันเด่นชัดขึ้น ฉันนับลมหายใจตัวเอง 1 2 เสียงนาฬิกายังเดิน ไม่สนใจการนับนั้น ฝนด้านนอกเริ่มซา เหลือเพียงเสียงหยด ความเงียบขยายตัว หนาและหนัก เขาขยับเท้าอีกครั้ง พื้นไม้ร้องคราง เงาของเขาเปลี่ยนรูป ยาวขึ้นบนผนัง มืออีกข้างยกขึ้น นิ้วมาช้าช้า ฉันเห็นรอยแผลเก่าบนข้อนิ้ว ซีดและแข็ง ความทรงจำผุดขึ้น ภาพเดิมในบ้านเดิม เสียงในหัวฉันดัง แต่ปากกลับเงียบ ลิ้นชา คำพูดไม่ออกมา เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้กว่าเดิม ลมหายใจร้อนแตะผิว ฉันได้กลิ่นโลหะ ผสมกลิ่นควัน แสงไฟสั่นไหวอีกครั้ง เหมือนกำลังลังเล เงาทั้งห้องกระเพื่อม ราวกับน้ำ มือที่กดอยู่ยังไม่ปล่อย แรงนั้นคงเดิม หัวใจฉันเต้นแรง จนรู้สึกปวด เสียงนาฬิกา ยังคงเดินต่อไป และความเงียบ ยังคงกดทับทุกอย่างในห้องนี้ ความเงียบยังคงกดทับ หนักเหมือนอากาศก่อนพายุ เสียงนาฬิกาไม่เปลี่ยนจังหวะ แต่ดังเหมือนใกล้หูมากขึ้น เขาขยับนิ้วช้าๆ ผิวฉันรู้สึกถึงแรงเสียดสี ลมหายใจฉันสั่น อกยกขึ้นลงที แสงไฟสะท้อนหยดเหงื่อบนคิ้วเขา วาวเหมือนมีดบาง กลิ่นอับในห้องชัดขึ้น ผสมกลิ่นไม้เก่าและควัน พื้นไม้เย็นใต้ฝ่าเท้า แต่ฝ่ามือกลับร้อนเผา ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นเล็กๆไม่รู้ว่ามาจากพื้นหรือจากตัวเอง เขาหรี่ตา สายตาแน่นและหนัก เสียงน้ำหยดจากเพดานยังดัง นับจังหวะร่วมกับนาฬิกา ฉันเผลอเม้มปาก รสเลือดกลับมาอีกครั้ง ลิ้นแสบ คอแห้ง มือเขาขยับขึ้นเล็กน้อย แรงกดไม่เพิ่มแต่ไม่ลด เหมือนการเตือน เงียบและชัด ผนังด้านข้างมีคราบชื้น ลายด่างเหมือนเงาคน ฉันมองมัน เหมือนมันกำลังมองกลับ เสียงลมลอดช่องหน้าต่าง วิวและยาว ผ้าม่านกระพือ เงาในห้องเคลื่อนไหวตาม เขาเอนตัวเข้ามา ระยะห่างหายไปจนหมด ปลายจมูกแทบชนกัน ลมหายใจปะทะกันอุ่นๆหัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอีก เหมือนจะทะลุอก เสียงในอกดังจนกลัวว่าเขาจะได้ยิน แต่เขายังนิ่ง นิ่งเกินไป เหมือนรออะไรบางอย่าง ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นที่ขา กล้ามเนื้อเริ่มล้า โต๊ะด้านหลังส่งเสียงเอียด เหมือนกำลังรับน้ำหนักแทนฉัน เด็กเงียบอยู่ในห้อง ความเงียบนั้นทำให้ใจหวิว เขาหันศีรษะเล็กน้อย ฟังเสียงรอบตัว มือยังคงอยู่ ไม่ขยับ นาฬิกายังคงเดิน เข็มวินาทีสะท้อนแสง ฉันนับอีกครั้งในใจ 1 2 ลมหายใจยังไม่เป็นจังหวะ สั้นและขาด ไฟกระพริบที เงาบนผนังแตกเป็นเสี้ยว เขากำมือแน่นขึ้น เพียงเสี้ยววินาที ความเจ็บแล่นวาบ สติพร่า ฉันหลับตา ภาพมืดสนิท เมื่อเปิดอีกครั้ง เขายังอยู่ตรงหน้า ใกล้กว่าเดิม หนักกว่าเดิม เสียงนาฬิกายังดัง ไม่หยุด และอากาศในห้อง ยังคงอัดแน่นจนแทบหายใจไม่ออก อากาศยังอัดแน่น หนักจะนอกเหมือนถูกกด เสียงนาฬิกาดังชัด เหมือนอยู่ข้างศีรษะ เขาขยับไหล่เล็กน้อย กล้ามเนื้อแข็งตึง มือที่กดอยู่ยังคงเดิม นิ่งและหนัก ฉันได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง สั้นและขาด กลิ่นฝนจากนอกบ้านซึมเข้ามา เย็นและชื้น ผนังเย็นแนบหลัง ความเย็นไหลเข้ากระดูก ไฟยังส่องไม่เต็มที่ แสงพร่าทำให้ภาพสั่น เงาของเขาทาบลงบนหน้า ปิดบังแสงทั้งหมด ฉันกระพริบตา ภาพตรงหน้าขยับช้า เสียงไม้ในบ้านดังลั่น เหมือนบ้านกำลังหายใจ เขาเอียงหัว สายตายังคงจ้อง นิ้วมือขยับเพียงนิด แรงเสียดสีทำให้ผิวชา ฉันกลืนลมหายใจ ลำคอฝืด เสียงเด็กพลิกตัวในห้อง เบาและห่าง หัวใจฉันกระตุก ความกลัวพุ่งขึ้นอีกระลอก เขาหยุดนิ่ง เหมือนกำลังฟัง ลมหายใจเขาช้าลง หนักและลึก มืออีกข้างแตะผนัง เล็บขูดเกิดเสียงเบา เสียงนั้นทำให้ฉันสะดุ้ง ทั้งตัวตึง แสงไฟสะท้อนดวงตาเขา มันวาวและเย็น ผ้าม่านไหวอีกครั้ง ลมพัดผ่านยาว เงาในห้องเคลื่อนไหว เหมือนมีใครอีกคน ฉันรู้สึกถึงเหงื่อที่หลัง ไหลช้า เสื้อแนบผิว ระคายทุกการขยับ เขาขยับเท้า พื้นไม้ร้องคราง ระยะห่างหายไปหมด เหลือเพียงแรงกด เสียงนาฬิกายังเดิน จังหวะไม่เปลี่ยน ฉันนับในใจ ตัวเลขสับสน มือเขากำแน่นขึ้นอีกนิด สั้นและเฉียบ ความเจ็บแล่นผ่านทำให้สายตาพร่า ฉันยึดผนังแน่น ผิวปูนขูดมือ แสงไฟกระพริบ เงาขาดเป็นช่วง เขาโน้มเข้ามา ลมหายใจอุ่นแตะผิว กลิ่นโลหะกลับมาปะปนกับควัน ฉันหลับตาอีกครั้ง เสียงรอบตัวชัดขึ้น นาฬิกา ฝน ลมหายใจ ทุกอย่างทับซ้อน แน่นและใกล้ เมื่อฉันลืมตา เขายังอยู่ตรงนั้น ใกล้ หนัก และไม่ขยับ อากาศในห้องยังคงตึง เหมือนรอจังหวะบางอย่าง อากาศยังตึง เหมือนเชือกที่ถูกดึงจนสุด เสียงนาฬิกายังคงเดิน จังหวะเดิมไม่เคยเปลี่ยน เขายืนนิ่ง แต่ความนิ่งนั้นน่ากลัวยิ่งกว่า มือที่กดอยู่ยังหนัก อุ่นและแข็ง ฉันรู้สึกถึงชีพจรเขา เต้นช้ากว่าของฉัน ผนังด้านหลังเย็นเฉียบ ความเย็นซึมเข้าแผ่นหลัง ไฟส่องเงาเส้นเลือดบนคอเขา ปูดชัดและสั่น ลมหายใจฉันเริ่มขาดช่วง เหมือนต้องแย่งอากาศกับห้องนี้ กลิ่นฝนจางลง เหลือแต่กลิ่นอับในบ้าน ผ้าม่านหยุดไหว ความเงียบกลับมานิ่งสนิท เสียงหยดน้ำจากเพดานยังดัง แปะ แปะ เขาขยับนิ้วอีกครั้ง แรงกดไล่ตามผิว ความรู้สึกชาที่แก้มเริ่มหาย ความเจ็บกลับมาแทน ฉันเม้มปากแน่น ไม่ให้เสียงหลุดออกมา สายตาเขายังคงจ้อง ไม่กระพริบ เหมือนกำลังรอให้ฉันพูด หรือรอให้ฉันพัง พื้นไม้ใต้เท้าเย็น แต่หัวเข่ากลับสั่น โต๊ะด้านข้างขยับเล็กน้อย ขาโต๊ะครูดพื้นเบาๆ เสียงนั้นดังเกินไปในความเงียบ หัวใจฉันกระตุก เขาหันตามเสียง มือยังไม่ปล่อย แสงไฟสะท้อนกรอบรูปบนผนัง ภาพครอบครัวเอียงเล็กน้อย กรอบนั้นสั่น เหมือนจะหล่น ฉันมองมัน รู้สึกเหมือนกำลังมองตัวเอง เสียงฝนเริ่มกลับมาอีก เบาแต่ต่อเนื่อง ลมเย็นลอดช่องหน้าต่าง แตะผิวจนขนลุก เขาโน้มตัวเข้ามาอีกนิด ระยะห่างหายไปจนหมด ฉันได้ยินเสียงผ้าเสียดสีกัน ชัดเจนเกินไป ลมหายใจเขาใกล้หู ร้อนและหนัก คำพูดบางอย่างค้างอยู่ในลำคอฉัน แต่ไม่ออกมา ลิ้นหนัก ปากแห้ง มือเขายังคงกด ไม่เร่ง ไม่ผ่อน เหมือนกำลังควบคุมเวลา ให้ยืดยาวออกไป เสียงเด็กขยับตัวอีกครั้ง เงียบและสั้น เขาชะงักเพียงเสี้ยววินาที แต่แรงกดยังอยู่ แสงไฟกระพริบอีก เงาบนผนังสั่นไหว ฉันรู้สึกถึงเหงื่อที่ไหลตามสันหลัง เย็นและช้า หัวใจยังเต้นแรง ไม่ยอมสงบ นาฬิกายังคงเดิน ไม่สนใจความตึงเครียด เขายังยืนอยู่ตรงหน้า ใกล้ หนัก และอากาศในห้อง ยังคงแน่นเหมือนกำลังรอสิ่งที่ยังไม่เกิด อากาศยังคงรอ นิ่งและตึง เสียงนาฬิกาเดินต่อ เหมือนย้ำว่าทุกวินาทียังมีอยู่ เขาขยับคอเสื้อ ผ้าเสียดสีกันเบาๆ มือที่กดอยู่ไม่คลาย นิ้วแข็งเหมือนเหล็ก ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นจากอกเขา ไม่รู้ว่าเป็นความโกรธหรืออะไรอื่น แสงไฟส่องเห็นฝุ่นลอย ช้าและหนัก ผนังด้านข้างมีรอยถลอก สีลอกเป็นแถบยาว ฉันมองรอยนั้น เหมือนมันเพิ่มขึ้นทีละเส้น เสียงลมลอดประตู ยาวและแผ่ว พื้นไม้ส่งกลิ่นชื้น เก่าและอับ เขาเลื่อนมือขึ้นเล็กน้อย ผิวฉันรู้สึกถึงแรงเสียด ความเย็นจากผนัง ตัดกับความร้อนจากมือเขา หัวใจฉันเต้นไม่เป็นจังหวะ แรงและเร็ว เสียงเด็กไอเบาๆอีกครั้ง ห่างแต่ชัด เขานิ่ง เหมือนกำลังคิด เงาของเขาบนผนังขยาย ยาวขึ้นตามแสง กรอบรูปสั่นอีกครั้ง เอียงมากกว่าเดิม ฉันเห็นรอยแตกเล็กๆที่มุมกระจก เส้นบางเหมือนเส้นผม เหงื่อไหลเข้าตา แสบจนต้องกระพริบ เมื่อภาพชัด เขายังอยู่ตรงหน้า ใกล้จนรู้สึกถึงความร้อน อุ่นและกดดัน เสียงหยดน้ำยังดัง สม่ำเสมอ นาฬิกายังคงเดิน ไม่หยุด มือเขายังคงอยู่ ไม่ขยับ ไม่ปล่อย อากาศในห้องยังแน่น เหมือนทุกอย่างกำลังกลั้นลมหายใจพร้อมกัน ทุกอย่างยังกลั้นลมหายใจ แม้แต่ผนังก็เหมือนหยุดนิ่ง เสียงนาฬิกาดังแทรกความเงียบ ติ๊กเดียวชัดเหมือนเคาะโลง เขาขยับข้อมือ แรงกดเปลี่ยนตำแหน่ง ความเจ็บแล่นช้า ลึกกว่าเดิม ฉันรู้สึกถึงผิวหนังที่สั่น ไม่รู้ว่าเพราะหนาวหรือกลัว แสงไฟส่องเห็นรอยช้ำเริ่มขึ้น สีม่วงจางๆใต้ผิว ลมหายใจฉันติดขัด ต้องฝืนดึงอากาศเข้า เขามองรอยนั้น สายตานิ่งและเย็น พื้นไม้ครางอีกครั้ง เหมือนทนไม่ไหว เสียงฝนกลับมาหนัก กระหน่ำหลังคาไม่หยุด น้ำซึมเข้ามาตามขอบหน้าต่าง หยดลงพื้นเป็นวง วงนั้นขยายช้าๆ เหมือนเวลาที่ถูกยืด มือเขาขยับขึ้น ใกล้ลำคอ ฉันรู้สึกถึงความเย็นที่ไหลขึ้นสันหลัง ขนลุกทั้งตัว เสียงเด็กขยับแรงขึ้นนิดหนึ่ง เหมือนพลิกตัวหนีฝันร้าย เขาหยุด ชั่วอึดใจ แต่แรงกดยังอยู่ ไม่หายไป แสงไฟสั่นอีกครั้ง หลอดส่งเสียงหึ่งเบา เงาบนผนังสั่นตาม บิดเบี้ยวเหมือนเงาคนอื่น ฉันจ้องเงานั้น รู้สึกเหมือนมันขยับเอง ลมหายใจเขาอยู่ใกล้ หนักและช้า กลิ่นควันติดเสื้อเขาชัดขึ้น ผสมกลิ่นเหงื่อเก่า มือฉันกำชายเสื้อแน่น ผ้าขาดเสียงเบา เสียงนั้นดังเกินไป ในห้องที่เงียบ เขาหรี่ตา สายตาแข็งขึ้น นาฬิกายังคงเดิน ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ผนังด้านหลังเย็นขึ้น เหมือนดูดความร้อนออกจากตัวฉัน หัวใจเต้นแรง จังหวะหลุดจากการควบคุม มือเขายังค้าง ใกล้กว่าเดิม อากาศในห้องแน่น หนักจนหายใจยาก ทุกอย่างยังคงรอ รอการขยับเพียงครั้งเดียว เขาค้างอยู่ตรงนั้น มือยังยก แต่ไม่กดต่อ เสียงนาฬิกาเดินผ่านวินาทีหนึ่ง ชัดและหนัก เขาหลับตา ลมหายใจยาวขึ้น มือที่ค้างอยู่ลดลงช้าๆ แรงกดหายไปจากผิว อากาศไหลกลับเข้าปอด เย็นและโล่ง ฉันยืนตัวสั่น แต่ยืนอยู่ได้ แสงไฟนิ่ง เงาบนผนังคืนรูป ฝนข้างนอกซาลง เหลือเพียงหยดเบา เขาถอยหลังหนึ่งก้าว ระยะห่างกลับมา เสียงเด็กหายใจสม่ำเสมอจากอีกห้อง ทำให้ความเงียบอ่อนลง ฉันยกมือแตะแก้ม ความเจ็บยังอยู่ แต่ไม่เพิ่ม กรอบรูปหยุดสั่น ภาพตั้งตรง นาฬิกายังเดิน แต่ไม่กดดัน ประตูหน้าบ้านเปิดแง้ม ลมเย็นพัดผ่าน ฉันหันไปทางแสงนั้น รู้สึกถึงทางออก ค่ำคืนนี้ยังไม่จบ แต่ฉันรู้แล้วว่าต้องก้าวไปทางไหน เสียงฝนสุดท้ายตกลง เบา และเงียบ บ้านยังยืนอยู่ และฉันก็ยังยืนอยู่เช่นกัน